อ่ะคุณนายเหล่งไปไหนไปะมา
ดาราจะออก จะออก
จะพาคุณหญิงแล้วก็นางแบบของเราไปเอามะละกอนะคะ ที่สวนนะคะ
นางแบบค่ะนางแบบ
เอามะฮุงมาตำเอาส้มเอามะละกอมาตำตัวนี้เป็นมะละกอที่สดมากนะแต่จากธรรมชาติเพราะว่าจะปลูกกันเอง
ปีที่แล้วก็มาเอาอย่างนี้แหละ
เออ
เพราะมีหัวอาหารจระเข้คุณนะ
อืมแล้วปลูกไว้เมื่อคุณแนว
สุดยอดสุดยอด
มีเบิดทุกอย่าง
มาแข่งที่ใส่ก่อนแล้วบอก
ไม่ต้องใกล้กันนะ
ว้าย โอ้นี่ไง
อ๋อ
นี่ไงนี่ไง
แล้วก็มาต่อย
กำลังคิดอยู่
ตั้มตั้มจ้า
มาต่อยบักฮุงค่ะ <laughs> สิวซ้ำมา เอา ว้าย โอ้ นั่นนะ ให้นางแบบมาต่อยบักฮุง
แล้วก็
一个两个，两个。
โอ้ย จานติจานติ เก็บบักแข้งมานี่ มีบ่ละบักแข้งนะยาย
ซอยบักฮวง
ปา
ธรรมชาติล้วนๆเลย
เออ นี่แหละ จากต้นสดๆนั่นแหละ
เออเอ้ยบาทเมื่อคอย
นั่น
เอา เอาเยอะก็
มันอยู่บ้านเนาะใส่มือเฮ็ด
โอ้ยเนาะแม่มันน้ำใส่ข่อยเลย
อันยับยับ มาหน่อยขอจัดการให้เขาหนึ่ง
อืม
อ้าวนี่ขนาดบ้านขนาดบ้าน
เก็บบักแข้งค่ะ เอาบักแข้งไปกินกับอิหยังเนาะ
เอามือเก็บโลดฮะ จาก
บักอย่างบักฮุงไปตำบักฮุง
เอาไปโลดกินแก่ เอาอ่อนๆแน่ได้นั่ง
過完年要剪咗佢噶啦，
ฮะ
過完年要剪咗佢，
กินไหมอ่ะ
等佢等佢再生咯。